สูบติดนะครับน้ำมันเครื่องแห้งลูกสูบติดทีนี้เป็นผลเสียระยะยาวเลยเราต้องมาซ่อมเครื่องซ่อมอะไร
เว้ย
อ้าว วันนี้สาระหน่อยวันนี้พามาชม งานซ่อมบำรุงวันนี้แบบเอาแบบสาระหน่อยนะ อาการที่ที่เจอบ่อยฟีโน่ที่แบบชอบน้ำมันเหม็นนะที่รอรถเหม็นน้ำมันเหม็นอะไรนะครับที่เจอประจำเจอบ่อยๆเลยก็จะมีอยู่สองจุดและก็เดี๋ยวจะพามาดู อ่าพวก มีมีประมาณสามจุดแล้วก็มีอ่าพวกแบบว่า รถที่แบบว่าขี่โดยแบบมันไม่ได้ซ่อมบำรุงนะแบบว่า ไม่ค่อยได้แกะมาดูภายในเพราะว่าปกติคนก็ไม่แกะอยู่แล้วเพราะว่า มันขับได้เนาะแต่ว่าผมจะมาจะมาให้ดู แล้วก็เผื่อรถใครเป็นก็ไปดูนะครับ อา อาการอย่างแรกก็ที่เจอบ่อยๆก็คือจะเป็นนี่นะครับ ก๊อกน้ำมันกล้องมาอย่างนี้ นี่นะครับ จะเห็นไหมเนี่ย นี่นะครับก๊อกน้ำมัน
อืม
นะครับของพวกยามาฮ่ามันก็จะแบบว่า มันจะเหมือนแบบว่ามันจะซึมอ่ะ แต่มันยังไม่ถึงกับรั่วนะครับมันจะซึมอันนี้ยังไม่ถึงกับรั่วลองติดเครื่องดูแล้วยังไม่ถึงกับรั่วจะเป็นใครซึมแต่ผมจะไปไล่ย้ำน็อตดูแล้วจะลองมาดูว่าใช้ได้ไหมนะครับ แล้วก็อาการที่สอง จะเป็นนี่เลยครับ สายน้ำมันตรงนี้เห็นปะ เห็นเหรอเห็นปะ
เห็น
อ่า เนี่ยสายน้ำมันตรงเนี้ย อ่าสายน้ำมันที่รั่วตรงเนี้ยนะมันจะมีอยู่สองสามปัจจัย อย่างแรกเลย ก็จะเป็นพวก อ่าลูกค้าเคยเปลี่ยนสายน้ำมันมานะครับมันจะมีสายน้ำมันแบบว่าประเภทที่มันแบบว่ามันไม่มันโดนน้ำมันแล้วมันจะอ่อนนะครับ มันมีแบบโดนน้ำมันแล้วก็จะอ่อนย้วยแล้วก็มีแบบโดนน้ำมันแล้วจะแข็งไปเลย มันจะมีหลายเกรดคือมันจะไม่เหมือนสายน้ำมันแท้ที่มันจะทนต่อน้ำมันนะครับ อันนี้คือเป็นสายน้ำมันที่มันอ่อน โดนน้ำมันแล้วมันจะอ่อนมันจะนิ่มมากเลยพอนิ่มนิ่มปุ๊บทีเนี้ยตรงเนี้ยมันจะไม่แน่นนะครับปกติตรงเนี้ยมันจะมีกิ๊บล็อกที่ล็อกสายน้ำมัน น้ำมันเข้าคาบูนะมันจะมีกิ๊บล็อกแต่อันนี้ไม่มีแล้วมันก็สายน้ำมันมันอ่อนอยู่ไว้ทำให้น้ำมันซึมตรงนี้นะ ถามว่าทำไมทำไมมันถึงซึมได้ ถามว่าทำไมมันถึงแบบว่า อ่า ถึงแบบว่ามันเหมือนมันเรียกอะไรมันสะเทือนอะรถรถรถฟีโน่นะมันจะเกิดการกระแทกจากตรงนี้เวลารถอะมันมันยุบตัวอย่างเงี้ยนะเนี่ยน็อตมาดูงี้ คือคันนี้เนี่ยสายน้ำมันเนี่ยเขาอ้อมลงไปด้านล่างเห็นปะ นี่นี่ตรงนี้อ่าเห็นปะนี่เอามองเส้นนี้นะอ่าชี้นี่ที่ที่ที่ชี้นี่นะ
อืม อ่า
เนี่ยเห็นไหมเวลารถยุบตัวตรงนี้สายน้ำมันเนี่ยมันจะขยับด้วยตลอดเวลา นะเวลาเราขับไปอ่ะอ่า
ให้ มันให้ตัวได้
อ่ามันให้ตัวได้มันจะทำให้แบบเขย่าแล้วก็หลุดเพราะมันไม่มีกิ๊บล็อกนะครับซึ่งเวลาเราใส่สายน้ำมันเนี่ยคันนี้มันจะอ้อมลงไปข้างล่างนู่นเลยนะเห็นไหมนี่มันจะอ้อมลงไปนู่นเลยมั้ยเนี่ยเนี่ยมันจะอ้อมไปนี่เลยแต่ความจริงอ่ะเราก็ต้องใส่ให้มันลงมาฝั่งนี้ไม่ต้องอ้อมไป
อืม
มันจะได้แบบว่ามาที่ตรงนี้เลยมันจะได้ลดการเขย่าสายเส้นนี้มันจะลงไปข้างล่าง นะครับ ก็มีอย่างที่สองคือสายน้ำมันนะครับ ให้เลือกใช้สายน้ำมันแบบว่าเหมาะสมนะครับ และอย่างที่สามก็จะเป็นนี่ครับ โอลิงถ้วยคาบู โอลิงถ้วยคาบูอย่างหนึ่งก็คือแบบว่ามันแข็งตัวเกิดการแข็งตัวครับน้ำมันมันก็จะซึมออกช่องทางนี้ได้นะครับ เนี่ยตรงนี้เราก็ไปตรวจเช็คดู อันนี้ก็จะเป็นภาพภายในเอ้ภาพภายในห้องเครื่องของฟีโน่นะครับ เนี่ยสามอย่างนี้ทุกคนถ้ารถใครเหม็นน้ำมันก็ลองไปเช็คดูนะครับ มันก็จะมีอยู่อาการอยู่ประมาณนี้ และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมจะบอกจะแถมแถมไปนะครับ คือที่เจอพบบ่อยเลย แล้วทำให้เกิดปัญหาเครื่องยนต์สกปรกนะครับ แล้วก็ เกิดคราบฝังแน่นที่ฝาสูบนะครับ จากเครื่องสวยๆแห้งๆนะจะกลายเป็นเยิ้มๆแบบนี้ อันนี้เป็นอาการเริ่มต้นนะครับ อันนี้เป็นอาการเริ่มต้นของโอลิงฝาวาล์วเริ่มเสื่อมสมรรถภาพนะครับ เริ่มเสื่อมเสื่อมสภาพเกิดการแข็งตัวนะครับทำให้เกิดไอน้ำมันมันเริ่ม เล็ดลอดออกมาจากฝาวาล์วได้ เราจะมองเห็นได้ไง คือฟีโน่มันจะเป็นอันนี้ปิดไว้นะ อย่างนี้ ปิดชิ้นนี้ปิดไว้ เราก็ดูเนี่ยครับ ดูพยายามดูลอดช่องตรงนี้ไปว่า ฝาสูบของเราเนี่ย มันเป็นปกติอยู่ไหม มันมีไอน้ำมันเครื่องเยอะไหม ถ้ามีปุ๊บให้รีบทำการเปลี่ยนนะครับ ให้เราเปลี่ยนปุ๊บทำไมถึงว่าให้รีบเปลี่ยน เพราะว่ามันเป็นผลเสียหลายอย่างนะ คือถ้าเราไม่เปลี่ยนเนี่ย มันจะน้ำมันเครื่องที่รั่วเนี่ย มันจะสาดไปที่ห้องเครื่อง ซึ่งผมเคยเจอมาแบบว่ามันแน่นมากเลย แล้วมันจะแบบทำทำคือซ่อมบำรุงยากนะครับทำความสะอาดยาก ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยมันยังน้อยอยู่ ให้เราทำความสะอาดนะครับ ก่อนที่มันจะเลอะนะครับ แล้วมันจะไม่เสียน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องเราที่เติมไปเนี่ย มันจะรั่วออกตามฝานี่นะครับทำให้รถเนี่ยเกิดการกินน้ำมันเครื่อง แล้วถ้ากินปุ๊บแล้วเราเราเราลืมนะครับ เราลืมถ่ายลืมเติมที่เกิน มันจะหมดไวกว่าระยะเวลาที่เราถ่ายไปนะครับ แล้วมันจะทำให้เกิดอะไร ลูกสูบติดนะครับ น้ำมันเครื่องแห้งลูกสูบติด ทีนี้เป็นผลเสียระยะยาวเลย เราต้องมาซ่อมเครื่องซ่อมอะไรอีกเยอะเลยนะครับ ก็เนี่ยนะครับ ผมก็จะมาฝากบอกไว้ถ้ามันรั่วอย่างเงี้ยให้เรารีบทำการเปลี่ยน นะครับ เพราะว่าโอลิงตัวนี้มันไม่กี่บาทนะครับ เปลี่ยนเองก็ได้นะถอดน็อตสี่ห้าตัวนะครับ ผมแล้วก็มาถอดนี่ ส่วนน็อตตรงเนี้ยเราก็ถอดให้ดีนะครับ เพราะว่ามันจะแข็งหน่อยนะครับ ตรงเนี้ยมันจะแข็งนะครับ เอ่อมันจะแน่นอ่ะ คือมันแน่นนะครับ มันดูด เราก็เอาประแจเบอร์ยี่สิบสี่นะครับ คว่ำกดให้แน่นๆนะครับ แล้วก็ตบตบให้มันดีใช้มือให้ถูกต้องอย่าไปใช้ปากพายนะครับ มันจะหัวตรงนี้มันจะเสียนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ฝากไว้ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะไปทำการล้าง แล้วก็ทำความสะอาด แล้วก็ซ่อมบำรุงให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูอีกหนึ่งคลิปนะครับว่า อ่าล้างทำความสะอาดแล้วมันจะออกมาประมาณไหนนะครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ของใครเป็นแบบในคลิปก็ลองไปทำดูนะครับ ไปเช็คดูนะครับ จะได้ไม่เสียหายหลายๆอย่างนะครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ